ตู่พบเธอวันนี้นะครับ เรามาเยี่ยมพ่อแม่มือใหม่กับบิวธนินนะคร
เป็นัคือเหมือนเด็กอะใส่ตัวอื่นก็คอแดงแล้วใส่ตัวเนี้ยมันไม่แดงตัวเดียว
บ
กดกดกดอยู่สองชั่วโมงกดเป็นหมื่นอะเขาซื้อของตัวเองด้วย
ยี่ห้อนี้
เลยสั่งมาฝากแม่ด้วย
เออสั่งมาตัวหนึ่งจัดกระเป๋า
ใช่
จัดให้บิวด้วย
ด้วยผมจัดด้วย
ชุดนอนทุกคืนก็จัดให้เนี่ย
เฮ้ยชุดนอนให้เมียด้วยเหรอ
ผมจัด ให้เตรียมให้เตรียมให้
โอ้
หนักไม่ไหวแล้ว
พี่ตู่เคยเคยเห็นไอ้
เบนนี่
โอ้โหกำแน่นมากกำแน่นมาก
พวก
เบนนี่ลงก่อน
มีน้องเบนนี่ด้วยนะคร
สวัสัดีครับ
บ
คุณ
สวัสดีครับ
ใช่เลย
วิแต่งตัวกันดีมากเลยอะเหมือนน้องๆมาเยี่ยมบ้านพี่ตู่มากกว่ากี่เดือนแล้วอะครับ
เกือบเกือบจะสี่ครับแน่นแน่นแน่นเลยครับตอนนี้เจ็ดโลแล้วครับ
หนักไหมครับกี่โลครับ สังเกตพ่อคืออุ้มหลังแอนอย่างนี้แล้วนะฮะเรานั่งไหมครับ
เปิดหลังได้เลย
ได้เลย
เชิญ
ค่ะมา
ครับ
นั่งก่อนได้เลยครับมีการบอกให้เขานั่งในบ้านเขาเองเลยนะเชิญครับเชิญครับแล้วทำไมถึงตั้งชื่อว่าน้องเบนนี่ครับ
จริงๆคิดไว้ก่อนว่าชื่อเบนจามินบิวธนินแล้วเบนจามินอะไรเงี้ยรู้ว่าแบบเอ้ยเวลาฝรั่งเบนจามินเขาจะเรียกกันสั้นๆกันว่าแบบ
ว่าเบนนี่
เบนจี้
เบนหรือว่าเบนจี้หรือว่าเบนนี่
ก็จริงๆก็ชื่อเบนจามินแต่เดี๋ยวนี้เรียกเบนนี่มากกว่าเบนจามิน
ใช่ครับ
แล้วเบนจามินคือชื่อ
ชื่อเล่นใช่
เบนนี่ก็คือชื่อเล่นของในชื่อเล่นอีกทีหนึ่ง
ใช่แต่จริงๆชื่อทาวินเด็กชายทาวินเบนนี่เบนจามิน
ใช่ครับ
เป็นพ่อแม่มือใหม่เหนื่อยไหม
สุดๆเลยค่ะ
อันนี้มีพี่เลี้ยงไหมครับ
มีค่ะยุ่งกว่าเยอะเลยตัดสินใจ
หมายถึงมีพี่เลี้ยงแล้วยุ่งเยอะเลยครับ
คือต้องบอกว่าตัดสินใจมีพี่เลี้ยงอ่ะสามวันก่อนคลอด
เหรอ
ตอนแรกคิดว่ายังไงก็จะเลี้ยงเอง
ใช่
แล้วทำไมสามวันก่อนคลอดถึงแบบ
คือคนนี้หลับไปแล้วแล้วก็คิดว่าถ้าเราไม่มีพี่เลี้ยงเนี่ยข้างขวาเราตอนนี้ต้องเป็นลูกแน่ๆที่ต้องนอนอยู่ด้วยกันแล้วถ้าลูกร้องตอนกลางคืนแล้วนี่เป็นคนนอนแปดชั่วโมงแล้วเราก็ต้องปั๊มนมอีกต้องทำความสะอาดของอีกก็คือตอนแรกอะแบ่งหน้าที่กันแล้วชัดเจนเรียบร้อยไม่ไหวอะน่าจะตื่นกลางคืนไม่ไหวก็เลย
อืม
ยกหูโทรหาเอเจนซี่เลยจ้างพี่เลี้ยงเลย
อืม
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่บิวหาทำที่สุดคืออะไรรู้ไหมพี่ตู่ธนินเดี๋ยวคืนแรกเราลองเลี้ยงเองคืนแรกอ่ะก็คือมาอยู่ที่นี่แล้วหลังเนี้ยไม่เคยอยู่บ้านนี้มาก่อนก็คือย้ายบ้านพร้อมลูก
อ๋อเหรอนี่คือบ้านใหม่เลย
จริงๆหลังเนี้ยซื้อมาสามปีแล้วค่ะแต่ว่าเป็นสตูดิโอเป็นอะไร
ครับ
อืมอืมอืมเป็นเหมือนโฮม
อย่างเงี้ย
ใช่
ออฟฟิศย้ายเข้ามาพร้อมลูกวันแรกที่นี่ไม่เอาพี่เลี้ยง
ใช่
ใช่
ด้วย
ไม่มีด้วย
ทั้งทั้งที่จ้างมาแล้วอะไรวะ
ใช่ <laughs> คืนนั้นไม่ได้นอนทั้งคืนถึงแปดโมงเช้า
เพราะเพราะอะไรครับ
ร้องทั้งคืน หมอเขาสอนว่าต้องป้อนนมใช้ช้อนลูกเราไม่เหมือนลูกคนอื่นคือลูกเรากินจุ
หมอเขาแนะนำออนครึ่งครับ
แล้วมันกี่ช้อนนะออนครึ่ง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ก็ไม่ได้นับก็คือเลี้ยงไม่เป็นก็คือเลี้ยงไม่เป็นอ่ะพี่
<laughs> อะไรวะ
เขาอยากกินมากกว่าออนครึ่งโอเคโอเคโอเค
อันนี้รู้แล้วต้องพาดบ่าเราก็จะรู้ไงเห็นปะพาดบ่าเงียบเลย
ก็รู้แล้วเนาะก็คงไม่ทำอีกแล้วเนาะ
นั่นแหละค่ะ
ใช่คงคงไม่มีแล้ว
เหมือนโดนเหมือนโดนแบบคุณครูสอนแบบว่าอย่าทำอีกนะก็คือเลี้ยงเองใช่ไหมอีกวันหนึ่งเขามาตอนแปดโมงเช้าเหมือนแบบแสงออร่าเขามาเหมือนคนที่แบบมาช่วยชีวิตเราแล้วธนินแท็กซี่
อืม อือฮึ
เหมือนซูเปอร์ฮีโร่ครับ
มาจอดเลย
แล้วพ่อแม่ก็คือนั่งตาโบอยู่อย่างนี้แล้วก็
เดี๋ยวโยโย
โอ้สุดๆใช่ feel นั้นเลย
ใช่นั่งตาโบเลย
เออเออ
ใช่
ใช่เข้ามาเหมือนซูเปอร์ฮีโร่เดี๋ยวโยขอโต๊ะตรงนี้จะขอตรงนี้ที่เปลี่ยนเดี๋ยวเราไปซื้อกล่องตรงนี้มาตรงนี้จะวางทิชชู่ตรงนี้วางสำลี
อ่า อืม
กากาต้มน้ำอยู่ไหน น้ำต้มสุกต้องมีนะตรงนี้เดี๋ยวโยนเอาตรงนี้
เออมีเวลาเลย
อุ้ยยิ้มให้พี่ตู่
เฮ้ยยิ้มให้แล้ว
ยิ้ม
ยิ้มหรือเลอลูก้
ยิ มยิ้มใช่ไหมครับอารมณ์ดี
เครื่องปั๊มนมนี่ก็ก็เป็นอย่างหนึ่งที่ช่วยแฟนพี่ตู่สุดๆเลยนะมีให้เช่าด้วยเป็นเครื่องใหญ่เลยสำหรับแบบคนที่จะทำฟาร์มนมแม่อะไรเงี้ย
โอ้
เชื่อด้วย
คือเอาจริงๆนะขอโทษนะครับพี่ตู่คือพี่ตู่เขาเป็นคนน่าเชื่อถือมากสำหรับเราแต่ว่าเราไม่เคยอัดคลิปกับเขาไงเขาก็จะแบบยิงมง
เออ เสียงผมนิ่งใช่ไหมครับ เออ
ใช่
ยิงมุกยิงมุกตลอดเลยเราก็แบบตามไม่ค่อยทันเท่าไหร่
เราจะเล่นยังไงดีวะอย่างเงี้ยแบบ
เออเออ
ผมชอบเครื่องนี้มาก
พาพาไปดูปะเครื่องนี้เลยธนินประกอบเอง
พี่ตู่เคยกินไอ้พวกกาแฟที่กดแคปซูล
เคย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 นึกว่าถามว่าเคยกินนมเมียหรือเปล่า
เอสเปรสโซ่ อันนี้เหมือนกัน เฮ้ยผมเคยลอง
ตอนนั้นถ่ายรายการ
มาแลมใสๆ
อ่า
โค้ดดี้เขาให้ลองสามแบบจะบอกว่าคั้นสด <laughs> แบบคั้นสดแล้วก็แบบข้ามคืนแล้วก็เก็บไว้เดือนหนึ่งมันจะหืนมาก
อืม
ทึ่งในการที่เขาสามารถกินได้เหมือนกัน
ใช
ใช่
่
เหมือนเขาไม่มีช้อยใช่
<laughs> ก็อันนี้ก็จริงๆคล้ายๆกับเครื่องชงกาแฟแค่วางแล้วออกมาเลยแต่อันนี้ก็ชอบครับ
อีกอันนึง ถ้าตอนกลางคืนร้องพี่เลี้ยงบอกว่านอนตรงนี้เงียบเลยแผ่นนี้
ไอ้แผ่นรองเนี่ย
คือมันไม่เคลื่อนจากข้างล่างใช่ไหมฮะ
กับอันนี้รีวิวได้ไหมดีมากเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาแพ้อะไรคือแพ้เยอะมากซื้อมาใช้ตามไม่เกินสองวันอะหายหมดเลยเขาเรียกว่าอะไรเก้าอี้โยกใช่แล้วเด็กชอบมาก
เฮ้ยอ๋อเป็นไฟฟ้าด้วย
นี่แล้วก็อันเนี้ยเบาะอันเนี้ย
อ๋อแต่พอนอนแล้วมันจะไม่โยกแล้ว
ใช่พอมันถึงระดับหนึ่งมันจะล็อกไปไม่ให้โยก
ใช่ใช่
อยาก
อ๋อ
อยากนอนโยก
อยากนอน <laughs> ที่งานค่ะ
ถ้ามีที่บ้านเมียน่าจะด่าเพราะลูกยังไม่ทันหลับพ่อน่าจะไปก่อนแล้ว
อืม ทำไมอ่ะ อ่าหลับแล้วล่าสุด
ครับ
โอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งปรากฏว่าเขาชอบอันเนี้ยมากแบบชอบมองแล้วก็ยิ้มหัวเราะอยู่คนเดียว
อ่า
ใช่
มองตลอดเลยเตียงอันนี้ก็ดีเนาะ
สรุปก็ดีทุกอย่างอะเนาะ
ดีทุกอย่างที่อยู่ในนี้กับอีกอย่างหนึ่งอันนี้ดีสมมติเขาเตะใช่ไหมเขาก็เตะใหญ่เลยเขาชอบ
อยู่ในเนี้ย เออ
หมุนหมุนได้
นี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ถีบมันก็ไม่ได้ออก
หรือเขาถีบเพราะเขารำคาญเสียงเคยคิดป่ะ
ก็เป็นไปได้นะไม่ได้นะ
เสียงดัง หยุดสักทีวะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเทคนิคการเลือกของก็คือบิวอ่ะจะเลือกที่จำเป็นแต่คนนี้จะเลือกที่เทคโนโลยี
คือความหมายไกลๆของเขาคือผมเลือกที่ไม่จำเป็น
ไม่ใช่ เวลาซื้อของก็ส่วนใหญ่เนี่ยถามจากคนรู้จักเพราะว่าเราทำอาชีพตรงนี้ด้วยอ่ะคนก็จะมาแนะนำเราเยอะมากค่ะ
อืม มีอะไรที่เขาแนะนำแล้วเรารู้สึกว่า จริงๆอ่ะ
มีหลายเรื่องนะ
เออไหนเล่าสิ
แต่ว่า คือมันไม่ใช่ไม่จริงแต่มันแค่ไม่เหมาะกับเราอย่าอุ้มเยอะนะคะติดอุ้มก็คืออุ้มเฉพาะเวลาที่เขาต้องการเราไม่
อ่ะ
แต่สุดท้ายคนที่ติดอุ้มคือ
ให้ นี่
อยากอุ้ม
อ๋อนึกว่าติดชอบให้ธนินอุ้มแม่
<laughs> เขาหลายดอกแล้วนะ
ใช่ไหม
เอาจริงไม่ไม่ผิดเลยเพราะว่าตอนนี้ลูกลูกคนโตเจ็ดขวบพี่ตู่ยังชอบอุ้มอยู่เลยเรามีเวลาแค่นี้กับเขาอ่ะเอาจริงๆเราเรารู้นะหลายๆคนจะมีคอมเมนต์แบบว่าเอ้ยไม่ควรอุ้มแล้วนู่น
เออใช่
อ่า
นี่นั่นเด็กโตแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบเขาจะให้เราอุ้มถึงสักกี่ขวบเราก็อุ้ม
อืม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 
อืม
ไปเถอะ
ถ้าถ้ามีอะไรที่แนะนำแล้วจริงก็น่าจะเป็นเรื่องอะไร
อืม
เหมือนธนินอะเวลาห่อตัวเงี้ยกรีด
ห่อช้าๆ
ผมผมผมละเมียด
เขากรีดเลยนะ
อ๋อเหรอฮะ
คือเขาไม่ได้หมุนตามลูกอะลูกต้องหมุนตามเขาหมายถึงว่า
อ่า อ๋ออ่า
ค่อยๆใส่ทีละขากลัวเจ็บแป๊บนึงแล้วลูกก็ร้องไปอยู่อย่างนั้นอะ
อืม อ่า
ไม่เถียงครับไม่เถียง
ไปโรงพยาบาลเห่อไงไม่เคยมีลูกเราก็ต้องพาลูกไปฉีดวัคซีนเนาะค่ะ
รับฟัง
อือฮึ
หมอนัดทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาชอบแต่งตัวใช่ไหม
ครับ
เขาก็จัดเลยผูกโบให้ลูกใส่ถุงเท้าใส่หมวกใส่ถุงมือทุกอย่างครบตอนนั้นลูกเจ็ดวัน
โอ้โห
ไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บ พยาบาลบอกถอดหมดเลยค่ะ
ชั่งน้ำหนักค่ะ
อ่า
แต่งตัวมาเกือบชั่วโมงอะ
<laughs> แล้วพอหลังจากชั่งน้ำหนักเสร็จ
ใส่กลับเข้าไปครับ
ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม
อ๋อเหรอ
ใช่
ก็ตัดภาพมาเป็นพยาบาลยืนรอข้างหน้า
<laughs> ใช่ ใช่
พยาบาลแบบหมอหมอเรียกแล้ว
เออ
ไม่พอนะเจ็ดวันคือใส่รองเท้าด้วยนะ
อ่า
มีแต่งตัวไง
ใช่เพราะชอบแต่งตัว
เอ้ยแต่ว่ามันน่ารักนะมันมันเป็นความใส่ใจนะนี่คือสิ่งที่หนูไม่เคยเป็นเลยทุกวันนี้ยังไม่เคย
อืม คืออะไร
ไม่ใส่ใจหรอครับ
ไม่ใส่ใจ
ไม่ใส่ใจหรอครับ
ไม่ใส่ใจอ่ะ เอาแล้ว
ครับ
เอาแล้ว
อุ้ยเขาเล่นเรากลับแล้วว่ะ
เอากลับไปสักดอกหนึ่ง
เอาแล้ว
เฮ้ยโดนแล้วว่ะจึกจึกอย่างนี้นี่เองเรื่องเสื้อผ้าไม่เคยดูเลย
อ่า
เออ
เคย <laughs> ไม่น่าพูดเลย
ทำไมอ่ะไหนลองเล่า
เคยซื้อเสื้อให้ลูกสาวครั้งสองครั้งเองในชีวิตที่เหลือคือภรรยาเป็นคนเลือกหมดเลย
ผมว่ามันสลับกันแหละในคู่หนึ่งก็ต้องมีคนหนึ่งทำก็เหมือนกันคู่พี่ตู่สลับกัน
แต่ คนเนี้ยไม่เหมือนขอเขาอยู่ฝั่งนี้นะแป๊บนึง
เพื่อนผมเขาไปเที่ยว
อืม
แบบไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วมันดันมีแต่เมืองนอกเลยนะ
อืม อ่า
เขาก็เหมือนซื้อมาเพราะว่าผมกับเพื่อนก็จะชอบแต่งตัวชอบอะไรเงี้ยเขาบอกเอ้ยนี่มึงอันนี้ซื้อมาฝาก
อืม
ตั้งแต่ตอนแบบ
เพราะว่ามันเป็นคือเหมือนเด็กอะเวลาที่เขาใส่อะไรที่แบบมันระคายเคืองเขาคอเขาจะแดงใช่ไหมคะแล้วแบบใส่ตัวอื่นก็คอแดงแล้วใส่ตัวเนี้ยมันไม่แดงตัวเดียวสิ่งที่
ท้องอยู่เออ
อืม
นานินทำก็คือกางคอมพิวเตอร์ออกมาปุ้ง กดกดกดอยู่สองชั่วโมงกดเป็นหมื่นอะ
ยี่ห้อนี้ เหรอ
เกือบเป็นหมื่นพอซื้อของตัวเองด้วย
เลยสั่งมาฝากแม่ด้วย
เออสั่งมาตัวหนึ่ง
อ๋อ
ไม่หรอกจะได้แบบ
อ้วงไม่โดนด่า
ยังดีไงยังมีตัวหนึ่ง ผู้ชายเป็นอย่างนี้มันโอเคมันน่ารักเพราะมันจะมีผู้ชายบางแบบที่ไม่อยากแต่งเหมือนเมียเหมือนลูก
อ๋อ อ่ะอันนี้อยู่ฝั่งเดียวกันแล้วอันนี้อยู่ฝั่งเดียวกันแล้ว
เออ เออ
นี่เหรอ
ฝั่งเดียวกันแล้วทำไมก็ได้ให้พี่ตู่อยู่คนเดียวแล้วเราอยู่ด้วยกัน
โอเค เป็นมีเรื่องที่สงสัยในการเลี้ยงลูกอยู่อะ
มากเลยนะ
ผมเป็นเรื่องของแบบว่ามวลมนุษยชาติผมนั่งดูลูกใช่ไหม
เหรอฮะ
อืม
อืม
แล้วก็มีพ่อของผมอีกคนนึงแล้วก็เขาก็มาเยี่ยมหลานอะไรเงี้ยคุณปู่
คุณปู่
อืมอืม
นั่งคุยกันว่ามนุษย์นี่ก็แปลกเนาะเกิดมาเป็นเด็กทารกอะถ้าไม่มีใครช่วยเหลือเขาทำอะไรไม่ได้ตาย
อืมคือเขา
สมมุติว่าเราเห็นสัตว์เออสัตว์อื่น
ไม่ไม่เหมือนสัตว์อื่นอ่า
อืม
เงี้ยก็เดินตามแม่เออลูกม้าคลอดแล้วก็
ลูกม้าก็คือคลอดปุ๊บก็เดิน
อ่
เดิน
ได้เลย
า
ตามกินนมก็ละ
อ่า
ลูกหมาก็คลานไปกินนมได้
รู้กิน ต้องคอยดูแลประคบประหงมตั้งกี่ปีถึงจะแบบช่วยเหลือตัวเองได้เป็นเวลานานด้วย
อืม อืม
แล้วทางทั้งที่มนุษย์เป็นสัตว์ที่ฉลาดที่สุดถูกต้องไหม
ถ้าปล่อยทิ้งไว้เฉยๆก็คือตาย
เออพี่ตู่คิดยังไงคะกับ
คิดคิดคิดยังไงกับกับเรื่องนี้ครับ
อันนี้
คิดว่า คิดขึ้นมาทำไมนะ ไปลองแบบนั่ง search ไหม ว่ามี
ยัง
มีสัตว์อะไรที่เกิดมาแล้วไม่สามารถช่วยตัวเองเหมือนมนุษย์ได้เอ๊ะ มีหลายชนิดนกกระจอกนกพิราบนกฮูกอ่านก
อ่าพวกนกพวกนก
เออ
แต่เขาเริ่มที่จะไอ้นี่เร็วเพราะ lifespan เขาสั้นไง
ใช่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 
อ่าแต่ของเราพอ lifespan มันยาวมันก็เลยอาจ
เครียด
อืม
จะต้องต้องเลี้ยงดู
ใช้เวลานานขึ้น
ขอบคุณ ChatGPT ครับครับ
เราเรานั่งบ้างไหมหรือว่า
ได้ครับ
<laughs> บ้านเรียบร้อยมากเลยปกติงานบ้านบอกว่าใครแบ่งหน้าที่อะไรเบนนี่ทำอะไรบ้าง
ผม เป็น
อ่าถู
แล้วก็
ใช่
พื้น
ถูพื้นทำกับข้าว
สู้กันแล้ววันนี้ดู
เออเออเอออ่า
ก็ส่วนผมก็จะซักผ้าทำงานบ้านเตรียมอาหารอะไรเงี้ยครับ
จัดจานไหม
โอ้โหพี่อุ้มเลยอุ้มเขาจะชอบเก็บจนแบบว่าพี่เลี้ยงว่าแล้วแบบ
<laughs> ฮะ อ่า
คุณธนินเก็บอะไรไว้เยอะแยะคะในตู้เย็นคือเขาจะเป็นคนชอบอุ่นอาหารชอบอบคือทุกคำต้องสวย
สมมุติว่าผมกินกะเพราหมูสับไข่ดาวเงี้ยในทุกๆคำก็จะมีข้าวมีหมูมีกะเพรามีไข่ดาวผสมผสมกันเท่าๆกันความเยอะส่วนตัวของ
ฮะ อ่า ฮะ
ความชอบ
อ่า
ผมเอง
ความชอบของเขา
อ่าอ่าอ่า
ก็ความ
แต่มันจะเป็นข้อเสียตอนที่ว่าไปกินบุฟเฟ่ต์หรือไปกินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะกินไม่ทันคนอื่น
ถูกป่ะ อืมอืม อ่าฮะ
พี่น้องเขาอะ
<laughs> เอาแล้ว
อืมอืมอืม
กินกันแบบไวมาก
อ่าอ่า
อืมใช่
กินไม่ทัน
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์อันเนี้ยคือสั่งธรรมดาถูกป่ะแล้วกินไม่ทัน
ถึงแม้ว่าบุฟเฟ่ก็ไม่ทันผมอะ เนื้อทีละชิ้นอะลูกอะ
อ่า ค่อยๆละเมียดถูกไหมอืม
พี่พี่น้องเขาอะ ตะเกียบ ฟาบ
ใช่
ปึ้ง
สุดขั้วจริง
แต่ไม่แต่บางอย่าง <laughs> มาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่า ไม่แต่บางอย่างเราก็เป็นคล้ายๆกันเพราะว่ามันเป็นวิธีกินของเขาต้องค่อยๆทีละที
อ่า
ใช่ผมชอบแบบความสุกแบบอาจจะไม่สุกมากอะไรเงี้ย
ละชิ้น ปุ๊บ แล้วพอมันเริ่ม เริ่มแบบไม่ไม่ได้สุกเต็มที่ยังมีความชมพูเล็กน้อยเราขึ้นแล้ว
เออ
อืม
คุณภาพของเนื้อมันหาย
เฮ้ย ผม ผมย้ายผมย้ายครับเราเป็นคนละเมียดละไมแล้วบางทีเวลาเขาช่วยอะเลอะเทอะกว่าเดิม
ใช่ไหม
ใช่ไม่ให้ช่วยแบบพอเรามีน้องเบนนี่เนาะเราก็จะได้ไปบ้านคุณปู่คุณย่าบ่อยขึ้นทีนี้ก็สะกิดเคยเจอขั้นกว่าของเขาปะสมมติมีผัดไทยใช่ไหมคะตอนนั้นเห็นขอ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 พูดนะ
<laughs> อืม อืมอืม ฮะ
ตามสบาย
<laughs>
เหมือนกันเลยความชอบคือชอบจัดบ้านชอบจัดจานชอบกินอาหาร
อ่า
ให้สวยตอนนั้นก็คือผัดไทยแบบเอามาเทให้เราเราก็คิดว่าโอเคเทแล้วก็ใส่ผักแล้วก็มีมะนาวโอเคจบแต่สิ่งที่คุณปู่ทำก็คือจัดให้เหมือนที่เขาผัดให้เราใหม่ๆเลยอะเส้นก่อนปุ๊บแล้วเอาเต้าหู้ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วก็แบ่งถั่วแบ่งอะไร
อืม เหมือนร้าน อ๋อ
เสร็จปุ๊บคิดว่าจะจบแล้วใช่ไหมคะทิชชู่มา
อ่า อ่า
เช็ดจานที่สุดเลยบ้านเนี้ย
แล้วคือผัดไทยอ่ะมันจะเป็นก้อนๆใช่ไหมเหมือนเส้นจันทร์เส้นเล็กอ่ะที่ก่อนให้มันร่วน
มัน อ่าเส้นมันจะแข็ง
ใช่
ซื้อมาจากที่ร้าน
ก๋วยเตี๋ยวบางทีมาในห่อเทให้ให้หน้ามันไม่คว่ำอ่ะ
ซึ่งซึ่งแบบคนละขั้วกับบ้านวิวเลยเขาเรียกตัวเองว่าพ่อบ้านพาร์ทไทม์
อืม อ่า
ตอนนี้จะฟูแล้ว
จัดกระเป๋าไปข้างนอก
จัดให้บิวด้วย
ผมจัดด้วย
อ๋อเหรอ
พับให้หมดเลย
ทำทุกอย่างเลย
อุ้ยโคตรน่ารักอ่ะ
ชุดนอนทุกคืนก็จัดให้เนี่ย
แล้ว
เอ้ยจัดชุดนอนให้
จัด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 
จัดชุดนอนให้เมียด้วยเหรอ
ใช่เตรียมให้เตรียมให้
โอ้
เตรียมให้
ไดผมไม่ทุกคืน
ผมก็เป็นคนแบบชอบจัดแจงเวลาพับอะไรแล้วมันแบบเราเป็นคนที่แบบเรารู้สึกว่าพับแบบนี้มันเก็บ
อุ๊ยดีว่ะ มาอยู่บ้านเราได้ไหม
มันเก็บเสื้อผ้าได้เยอะไง
จริงอยากให้เบนนี่อ่ะเป็นแบบเขานะจริงๆแล้วอะหนักไม่ไหวแล้ว
อ่า
ใช่
แพ็คกระเป๋าอะ พี่ตู่เคยเคยเห็นไอ้
เบนนี่
โอ้โหกำแน่นมากกำแน่นมาก
พวก
เบนนี่เบนนี่แป๊บนึงนะลูก
เออ
มันมี มันมีไม่ไหว
หรือไม่อยากอยากอยู่กับมามี
อ่าเห็นไหมกลับไป
อยากอยู่กับมามีเขาเลยก
กลับไปแล้ว
โอ
ำ
ก็กลับไปกำเหมือนเดิมแต่ผมอาสาเลยเพราะว่า
เคอะ อ๋อ ใช่เขาอาสา
อืม
ถ้าเขามาช่วยเดี๋ยวมันจะนานกว่าเดิม
ก็ไม่เรียกว่าแบ่งหน้าที่ละผ่านไปเรื่องอื่นเลยก็ได้
แต่ว่าใน part อื่นๆอย่างเงี้ยสมมุติว่าพวกผมทำงานร่วมกันบิวก็จะเป็น
อืมอืม
lead lead เรื่องงานมากกว่า
หลีดเรื่องงานถ้าพี่เลี้ยงลา
ไม่อยู่
เราแบ่งหน้าที่กันยังไง
อืม
อ๋อผมเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำ
ลูก
เปลี่ยนเพิดแต่อย่างบิวก็จะเป็นแบบป้อนนมกล่อมหรือว่าเข้าเต้าอะไรเงี้ย
อันนี้
แล้วถ้าช่วงเวลา
อืม
อ่าพระอาทิตย์ตกดินหลับไปแล้วใครจะเป็นคนลุกมาเปลี่ยนถ้าลูกร้อง
ยังไม่มียังไม่มีวันนั้น
ยังยังไม่เคยเจอเรื่องนั้นแต่ว่าคิดว่าน่าจะเป็นผม
อ๋อยังไม่มีวันนั้น อืมอืมอืมต้องแบ่งดีๆนะเพราะพี่ตู่เคยเจอปัญหานั้นเหมือนกันเฮ้ยเขาโอเคนะเขาอยู่ได้แล้วเราติด พับจี
อืม
ไง
ตายแล้วติดเกมด้วย
ติดเกมด้วย
เออ เราได้ยินเราได้ยินลูกร้อง
ทำไง
เราก็เออเมียเราคงจัดการได้แหละเพราะว่าเพื่อนเราตอนนี้ต้องการความช่วยเหลือก็เลยแบบก็ทิ้งเพื่อนไม่ได้อะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเมียเดินเข้ามาบอกว่าไม่ได้พูดอะไรด้วยเปิดเข้ามาดูแล้วก็
ครับ
เขาปิดกลับไปเราก็เลยแบบ
ตอนนี้เราต้องทิ้งเพื่อนตรงนั้นแล้ว
ขอโทษนะมึง
ว่า
แต่ก็ดีกว่าเราตาย
ครับ
ครับผม
แต่ถ้าแต่ถ้าเรื่องที่ธนินไอ้นี่ที่สุดแบบเป๊ะและเนียนที่สุดน่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าเวลาวิธีการเอาเสื้อยืดออกจากไม้แขวนพี่ตู่ทำยังไงคะ
เอาออกจากลำตัว
นั่นไง พวกเดียวกันเป๊ะ
ไหน
ใช่ใช่ป่ะมันต้องเอาออก
ซึ่งคนจน
ไม่งั้นคอมันก็ย้วย
จากลำตัวมือคอมันย้วย
ทำได้เหรอใช่ดึงออกจากคอยืดแค่ไหนก็ดึง
จริงเหรอไม่น่าล่ะเสื้อมึงย้วยใช่
ใช่ไหมทุกคนออกจากคอป่ะบิวอะลงคลิปไปใน
อืมอืม
TikTok ด้วยบิวลงกล้องวงจรปิดเพราะว่าตอนนั้นนะรีบมาก
อืม กล้องวงจรปิด
ทั่วบ้าน
ในตู้เสื้อผ้าด้วยเหรอ
กล้องในห้อง
เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้เป็นอะไรที่เราคิดว่าเราจะถ่ายไงพอมันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วดูบ่อยไหมฮะเราจะได้คืนของที่
เออ
ติดตัวมา
คลิปนั้นนะทำให้บิวรู้สึกว่าคนส่วนใหญ่ไม่รู้นะแล้วก็ถือแต่แต่ไม้แขวนเสื้อกับเสื้อยืดสีดำมาเขาก็ยื่นให้เราเสร็จปุ๊บเราก็อ่ะตาม
อืม อืม
step แล้วก็ดึงออกไง
บิวกำลังจะดึงผม
อ่า
ดึงขึ้น
ก็บอกเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่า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 ดึงอย่างนั้นเดี๋ยวเสียฟึดเอาลงข้างล่างแล้วนี่คือหน้าตาเขาคือแบบ
อ่า อืม
ฉลาดว่ะ
อืมอืม
หรืออย่างบางทีรีดผ้าก็หน้าที่เขา
เราเข้าใจทุกสรีระของเสื้อผ้าภรรยาหรือเปล่า
พองๆแขนตุ๊กตาเงี้ยก็จะใช้พวกไอ้น้ำอะไรเงี้ยครับ
อ่า โอ้โห
โอ้ผมรีดได้ทั้งวันนะ
รีดทั้งวันใช่
ผู้หญิงชอบไหมอย่างนี้ดีเนาะคุณกำลังสร้าง standard ที่สูงเกินไป สำหรับผู้ชาย เม็ดแก้วมังกรคุณนั่งแกะให้อันนั้นคือคอนเทนต์เปล่า
อ๋อ
ไม่
อ่า
แกะจริงๆ
วันนั้นอ่ะบิวเขาถ่ายคลิปไปกดโดนปุ่ม slow อะครับเอ
ทั้งคลิป
อ่าฮะ
เอมันใช้ไม่ได้เลยก็คือเหมือนที่เราคุยกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วมันกลายเป็นแบบเอ
อ่า
slow หมดเลย
อ่า
อแล้วนั้นเป็นงานเป็นงานลูกค้าหรืออะไรไม่รู้
ลูกค้าด้วยเครียดแบบหน้าชาเลยเพราะมารู้ตอนหนึ่งทุ่ม
เออ เป็นงานลูกค้าด้วย ผมก็ไม่รู้จะ
ทำยังไงให้หายเครียด
ทำอะไรไงให้เขา ดีใจหรือสบายใจขึ้นมาก็เหมือนมีคนทำมีมีมอยู่อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็เลยเอ้ยเอาวะ ทำคือมันมันเยอะมากอะเม็ดมันเยอะมากอะ
มันเยอะมากแล้วมันไม่ได้อยู่แค่ผิวมันอยู่ทั่ว
ใช่มันอยู่ข้างในแกดูดิอย่างเงี้ยมันขำๆไงแล้วก็แบบเขาก็อย่างนั้นเขาก็สุดท้ายเขาก็ยิ้มได้ไง
อ่า อ่า อ่
ว่าสิ่งที่เรา
ดาเม
า
ทำเราก็เลยแบบเออ
เชียน
ทำเป็นดาวเมเชียน
happy
แกะสลัก
อะไรอย่างเงี้ย
แกะสลักเป็นรูปหมาดาเมเชียน
โอ
แล้วเอาเม็ดอ้อก
ใช่
แบบเซอร์ไพรส์แล้วดีใจซึ้งไหมน้ำตาไหลไหม คนมีคนมาแกะสลักหมาดัลเมเชียนจากแก้วมังกรให้
คือดีใจเพราะว่ารู้ว่าเขาตั้งใจทำให้เรายิ้มได้เพราะว่าตอนนั้นคือดิ่งเลยอะ แบบโอ๊ย
คุณนี่มันนะ
<laughs> เอาแล้ว
สร้างบรรทัดฐาน เรื่อง love language แต่ละคนอ่ะชอบไม่ต่างแตกต่างกันชอบที่จะให้เขาดูแลไหมแบบ
ครับ
ชอบชอบชอบค่ะ
นี้แต่ถ้าธนินเองเนี่ยมีไหมมุมไหนที่เราอยากให้เขาทำที่รู้สึกว่านี่คือการ แสดงความรักของภรรยาเรา
ก็จริงๆที่เขาทำอยู่ทุกวันนี้ก็ ผมก็รู้สึกได้ว่าเขารักอยู่แล้ว
เออ
แล้วมันก็เหมือน balance ได้ดีแล้วครับชีวิตชีวิตเราตอนเนี้ยเบนนี่นี่แหละเป็นเป็นสิ่งที่
อืมอืมอืม อืม
ที่เขาให้
อืม
หมายถึงว่าตอนแรกเราตกลงกันว่าเราจะไม่มีลูกครับ
อ่าเพราะว่าอะไรครับ
ใช่ใช่
เพราะว่าเราก็คิดว่าเอ้ยชอบใช้ชีวิตกันสองคนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอวันหนึ่งผมแบบขอว่าแบบมีลูกได้ไหมแล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เขาเขาให้ผมเลย
ชอบใช้ชีวิตกันสองคน
อืมโอเคโอ้ยวันนี้คุยเยอะมากเลยครับขอบคุณที่เปิดบ้านให้มา
ยินดีครับ
เยี่ยมน้องเบนนี่ด้วยนะครับ
ใช่
ครับ
แล้วก็นี่ครั้งแรกด้วยที่เราเคยเจอกันขอบคุณ
ใช่ครั้งแรก
ใช
มากๆเลยดีใจมากๆทุกคนบอกว่า
เลยเคย่ พี่ตู่ไม่ใช่แบบที่คิด
ครับผม
<laughs> ครับมีอะไรอยากฝากไหมครับ
ก็ฝากช่องวิวราพรทุกแพลตฟอร์ม
อืมอืม
ครับ
ก็วิวราพรแล้วก็ทุกแพลตฟอร์มธนินเอสเหมือนกันแล้วก็
ครับผม
ครับ
แบรนด์ที่เราทำอยู่ก็มีบอนดี้เจลลี่กับบอนาน่า
อันนี้คือคลีนด้วยป่ะฮะ
นี่เอาให้ทีมงานกับพี่ มีมีสูตร clean
มีมีสูตรที่เป็น clean อยู่ครับเป็น
healthy อันนี้
อืมอร่อย
dark choc
ใช่ ไม่มีน้ำตาลเป็นหญ้าหวานค่ะแล้วก็นมแอลมอนด์แป้งโฮลวีตอันนี้สูตรเดียวนะนอกนั้น
อืม อืม
เป็นสูตรปกติ
ผมเคยเจอแบบที่เขาบอกคลีนไม่มีน้ำตาลแต่น้ำมันเต็มเลยนะฮะ
<laughs> ของอันนั้น
<laughs> อันนี้เป็นน้ำผึ้งครับ
อ๋อ
แล้วก็น้ำมันเป็นน้ำมันรำข้าว
โอเค บอนนาน่า
จะเป็นจะเป็น dark choc
บอนา น่า
ขายทางออนไลน์แล้วก็ตามห้างครับ
ใช่ตาม
อ่าโอเค
มี
ห้าง
ตั้งบูธอยู่ครับ
ได้ครับครับผมวันนี้ขอบคุณ
ค่ะ
เรื่อยๆ
มากๆเลยนะคร
ขอบคุณนะค
ขอบคุณคร
ับครับผมสวัสดีครับ
ะขอบคุณมากัเลยค่ะขอบคุณค่ะ
บขอบคุณครับ